สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของโรคปรสิตพื้นฐานอีกชนิดหนึ่ง ที่มีผู้ติดตามได้คอมเมนต์แนะนำเข้ามานะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่ามันเป็นโรคพื้นฐานมาก แล้วผมก็งงว่าผมลืมพูดเรื่องนี้ไปได้ยังไงนะครับ อืม แต่พอผมลองไล่เขียนข้อมูลดูมันก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรจะให้พูดจริงๆนั่นแหละ ปรสิตตัวที่ผมพูดถึงนะฮะก็คือเห็บระฆังนั่นเอง โรคเห็บระฆังนะครับ หรือว่า tricodinosis เนี่ย เป็นโรคที่เกิดจากโปรโตซัวชนิดหนึ่ง มีรูปร่างหน้าตาเป็นเอกลักษณ์มากๆ เป็นระฆังคว่ำนะครับ แต่หากเรามองใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ย ด้วยการหนีบของกระจกสไลด์ ด้วยมุมที่เรามองเนี่ย อาจจะเห็นเป็นรูปกลมๆ เพราะเรามองจากด้านบน แต่การที่เรามองจากด้านบนเนี่ย เราจะสามารถเห็นเขี้ยวของเขาเนี่ย เรียงตัวอยู่เป็นวงสวยงามมากเลย เราเรียกว่า denticle นะครับ แล้วก็บริเวณรอบนอกสุดเนี่ย ก็อาจจะเห็นเป็นลักษณะของซีเลีย ซึ่งช่วยในการเคลื่อนที่ของเขาด้วย รูปร่างระฆังคว่ำเนี่ยครับ มันเป็นการแบนจากบนลงล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะเห็นลักษณะการว่ายของเขาที่ทำให้เราเห็นรูปร่างของเขาไม่ใช่กลม เราอาจจะเห็นรูปร่างของเขาเป็นแผ่นแบนๆเนี่ยที่ว่ายไปว่ายมาได้เหมือน ยู เอฟ โอ เลยครับ เห็บระฆังเนี่ยอยู่ได้ทั้งในน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะจำเพาะเจาะจง จืดก็อยู่จืด เค็มก็อยู่เค็มไม่ปนกัน แต่ก็มีรายงานบางชนิดเหมือนกันที่มันสามารถจะติดข้ามได้ แต่ว่าผมเองผมยังไม่เคยเจอนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าชนิดที่มันติดข้ามได้ก็หมายความว่าเราคงไม่สามารถจะรักษาโดยการใช้การเปลี่ยนความเค็มได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถทนได้ เห็บระฆังที่อยู่บนตัวปลาเนี่ยครับ มันจะแบ่งตัวแบบ binary fission หมายถึงว่าจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสี่ จากสี่เป็นแปด เรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีระยะต่างๆ เหมือนอย่างเช่นที่จุดขาวมีนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยโฮสต์กึ่งกลางในการพัฒนาตัวอ่อนด้วย เรียกว่าสามารถเจริญเติบโตจนแบ่งตัวออกลูกออกหลาน ทั้งหมดเกิดขึ้นได้บนตัวปลาทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันก็มีรายงานเหมือนกันครับว่าเชื้อนี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่กับปลาเท่านั้น มันก็มีเหมือนกันที่เขาพบว่ามันไปอยู่บนสิ่งมีชีวิตอื่น ตัวอย่างเช่นลูกอ๊อดแบบนี้ก็สามารถที่จะเจอได้ นั่นก็หมายความว่าบางทีการไม่มีปลาเชื้อนี้ก็สามารถที่จะอยู่รอดในอ่างในสิ่งแวดล้อมในบ่อในตู้ของเราได้นะครับ เชื้อนี้มีหลายจีนัสครับ แล้วก็หลายสปีชีส์ด้วย แต่รวมๆเราอาจจะเรียกรวมว่าเป็นกลุ่ม Trichonids นะครับ รูปร่างมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก มันก็เป็นอีแผ่นกลมๆว่ายไปว่ายมานี่แหละ แต่ว่าบางทีในการจำแนกเนี่ยเขาก็ดูจำนวนซี่ฟันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทำให้มันสามารถแยกออกไปได้หลายชนิด เห็บระฆังที่เรามักพบเนี่ยว่าสร้างปัญหาส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวกที่อยู่ตามผิวหนังแล้วก็เหงือกนะครับ บางชนิดชอบอยู่ที่ผิวหนัง บางชนิดชอบไปกองอยู่ตามเหงือก บางชนิดอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็มีบางสปีชีส์เนี่ยที่เขามีรายงานการพบที่อวัยวะภายในด้วย เช่นที่รังไข่ที่ไตอะไรแบบเนี้ย เจอเข้าไปถึงแบบนั้นเลยนะครับ แต่ว่า ไม่มีการรายงานถึงการก่อโรค ของเชื้อพวกนี้นะครับ แค่เจอ ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่า สามารถสร้างปัญหาได้ แม้แต่เห็บระฆังที่อยู่ตามผิวหนังแล้วก็ตามเหงือกเนี่ย ก็มักพบว่าไม่ได้สร้างปัญหารุนแรงเท่าไหร่นะครับ อาจจะพบการทยอยตายอย่างช้าๆ เช่น อาทิตย์ละตัวอะไรแบบอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า จะไม่ได้เป็นลักษณะของการตายแบบโรคระบาดให้เราสังเกตได้ จะเป็นการค่อยๆร่วงซะมากกว่านะครับ แล้วก็มักจะต้องมีปัจจัยอื่นมาส่งเสริมให้ ปลามันรับมือกับเห็บระฆังไม่ไหว เช่น ปลาที่ยังมีขนาดเล็กอยู่ หรือว่ามีการติดเชื้อแทรกซ้อน มีการขาดสารอาหาร ความขุ่นของน้ำรวมไปถึงระดับออกซิเจนในน้ำ แล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างที่ที่ ผมนึกออก สาเหตุที่ปัจจัยเหล่านี้มาส่งเสริมให้ปลาได้รับผลกระทบจากเห็บระฆังเนี่ยก็เพราะว่า กระบวนการก่อโรคของเห็บระฆังเนี่ยจะใช้การเข้าไปเกาะ ตามพื้นผิวแล้วก็กินเมือกกินเนื้อเยื่อของปลานะครับ โดยการใช้ไอ้เจ้าเขี้ยวที่เราเห็นเป็นเดนติเคิลเนี่ยที่เป็นวงเนี่ย ใช้เป็นเหมือนกับตัวจุ๊บดูดนะครับ แปะเกาะเข้าไปที่เยื่อเมือกของปลา แล้วถ้าหากว่า เยื่อเมือกนั้นโดนเกาะมากๆหลายๆตัว แบบ ยั้วเยี้ยเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายแล้วก็สร้างความผิดปกติให้กับเยื่อเมือกบริเวณนั้น เช่นถ้าหากว่าเป็นการเกาะที่เหงือก ก็จะไปลดประสิทธิภาพ ในการแลกเปลี่ยนก๊าซของเหงือก ยิ่งปลาเล็กเหงือกเขามันก็เล็กอยู่แล้ว การที่โดนเห็บระฆังตัวหนึ่งเข้าไปเกาะ ก็เรียกว่ามันแทบจะกินเข้าไปหลายเปอร์เซ็นต์ของเนื้อที่เหงือกแล้วนะครับ ก็จะทำให้พวกลูกปลาเนี่ย ต่อสู้กับการติดเชื้อ เห็บระฆังได้ยากกว่า ปลาที่โตแล้ว หรือหากเป็นโรคไวรัส เช่นอย่างคอยเฮอร์ปีไวรัส หรือว่า เค เอช วี ที่เกิดในปลาคาร์ฟที่เราเห็นว่ามันทำให้เนื้อเยื่อเหงือกมันเน่าแล้วก็ตายเนี่ย มันทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ย แลกเปลี่ยนก๊าซได้น้อยลงอยู่แล้ว แล้วการที่มันเป็นเนื้อตายเนี่ย มันเหมือนเป็นตัวล่อให้เห็บระฆังเนี่ยสามารถเข้าไปเกาะ แล้วก็กินพวกเนื้อเยื่อที่ตายเนี่ยได้อีก แล้วก็เจริญเติบโตเข้าไปได้อีก ซ้ำเติมกับ เค เอช วี อยู่แล้วเข้าไปอีก ก็จะทำให้โรครุนแรงมากขึ้นนะครับ หรือหากเป็นบริเวณลำตัวเนี่ยที่โดนเกาะมากๆก็จะสูญเสียเมือก แล้วก็มีผลต่อการรักษาสมดุลน้ำของร่างกายปลา รวมไปถึงก็เป็นการสูญเสีย ด่านปราการแรกในการป้องกันโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายปลาด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยเคสที่ผมเจอ โดนเห็บระฆังเกาะ เราสามารถเห็นเป็นจุดแดงๆตามตัวปลาได้เลยเหมือนกัน ด้วยตาเปล่านี่แหละ การวินิจฉัยเห็บระฆังก็ใช้การตรวจเมือกแล้วก็ตรวจเหงือก ส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับ ก็ จะเห็นหน้าตาที่ชัดเจนแล้วก็ ฟันธงได้เลยว่านี่คือเห็บระฆัง แต่ว่าการประเมินเนี่ย ว่าเห็บระฆังตัวเนี้ยเป็นสาเหตุของโรคหรือเปล่า อันเนี้ยต้องอาศัยวิจารณญาณร่วมด้วยครับว่า ความผิดปกติที่เราเจอนั้นมันมีความสัมพันธ์กับ เห็บระฆังหรือเปล่า สัมพันธ์กับบริเวณที่เจอเห็บระฆังหรือเปล่า หรือว่าเห็บระฆังเข้ามาทีหลัง รวมไปถึงว่าการก่อโรคเนี่ย เจอเห็บระฆังมากน้อยแค่ไหน บางครั้งที่ หัวสิบหรือว่ากำลังขยายร้อยเท่าเนี่ย ถ้าเราเจอแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเนี่ย นั่นอาจจะเป็น ปริมาณปกติที่เราสามารถเจอได้ อยู่ในลักษณะของเชื้อประจำถิ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็บระฆังมันก่อโรค แต่ถ้าหากว่าเราเจอยั้วเยี้ย เช่น โอ้โห เลื่อนไปฟิลไหนก็เจอ สิบยี่สิบ ตัว ว่ายกันยั้วเยี้ยเนี่ย อันนั้นก็คือฟันธงได้ทันทีว่าเห็บระฆังคือตัวที่กำลังก่อโรคอยู่ก็ต้องทำการรักษานะครับ แต่ถ้าหากว่ามันแยกยาก เราไม่รู้ว่านี่คือเจอได้ปกติ หรือว่า มันเป็นตัวก่อโรค ก็อาจจะ เลือกวิธีรักษาไปเลยนะครับ หรือว่าอาจจะต้องเอาไปเชื่อมโยงกับอาการแสดงของปลาว่ามันใช่ไหม มันน่าจะใช่หรือเปล่า การรักษานั้นก็ไม่ได้ยากเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยการปรับปรุงแก้ไขปัจจัยที่ทำให้ปลาเครียดเนี่ย เช่นเรื่องของคุณภาพน้ำ ถ้าหากว่าเราแก้ไขได้ดีปลาแข็งแรง ก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้เองด้วยซ้ำนะครับ หรือการตัดสินใจใช้สารเคมีเนี่ยก็อาจจะให้ผลดีก็ได้ ตั้งแต่การปรับความเค็ม คอปเปอร์ ฟอร์มาลีน โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต สารเคมีในท้องตลาดทั่วไปนี่แหละครับ สามารถฆ่าเห็บระฆังได้ไม่ยากเลยนะครับ และเห็บระฆังเองก็ไม่ได้มีวงชีวิตที่ซับซ้อนอะไร ไม่มีระยะที่หลุดไปอยู่นอกตัวปลา ไม่มีระยะที่ทนทานต่อสารเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้สารเคมีเพื่อรักษาเนี่ยก็สามารถกำจัดเห็บระฆังได้อย่างรวดเร็วเลย แต่อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการติดเชื้อแทรกซ้อนด้วย รวมไปถึงเรื่องของการหายใจของปลา ซึ่งก่อนการรักษาเนี่ยเหงือกของปลามันอาจจะมีความผิดปกติที่มากแล้วเนี่ย สารเคมีบางชนิด เช่น ฟอร์มาลีน หรือว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ย อาจจะไปส่งเสริมให้เนื้อเยื่อเหงือก มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้น้อยลงไปอีก ก็อาจจะทำให้สัตว์มีอาการที่แย่ลงได้นะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ เห็บระฆังก็คือโรคติดเชื้อโปรโตซัวในน้ำชนิดหนึ่งนั่นแหละ ข้อดีก็คือมันเป็นโปรโตซัวที่มีวงชีวิตไม่ซับซ้อน ทำให้เรากำจัดได้ง่ายนะครับ แต่มันก็มีความสามารถในการไปยึดเกาะกับ host ได้หลากหลายเช่นกัน ทำให้สามารถแฝงอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ง่ายแล้วก็นานนะครับ แต่การก่อโรคก็ไม่ได้รุนแรงมาก ยกเว้นว่าจะมีปัจจัยที่มาส่งเสริมให้ปลารับมือกับภาวะนี้ได้ยากขึ้นนะครับ และนั่นก็คือสาระเรื่องเห็บระฆังในวันนี้ที่ที่เอามาฝากกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ หากใครอยากรู้เรื่องโรคไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันไว้ได้ แล้วก็ถ้าหากว่าผมมีข้อมูลผมก็จะเอามาฝากกันนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ